คือบริษัทเนี้ยเซินวางเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน entertainment ของเวียดนาม แล้วงานที่เราจะไปร่วมงานที่เป็นอีเวนต์สุดพิเศษในวันที่ แปด ก็เป็นของเซินวังในการจัด Miss Grand เวียดนาม แค่เลี้ยงต้อนรับ
ยังใหญ่ขนาดนั้น
ควีเทนกับขนาดนั้น แล้วเนี่ยลองคิดดูว่าในงานแถลงข่าวเปิดการประกวด Miss Grand เวียดนาม แล้วที่สำคัญพวกเราทั้ง สิบ คนไป มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อืม
เออ
จะบอกว่าที่ที่เมื่อกี้เนี่ยแอบเห็นนะคะในแอบเห็นในสคริปต์นิดนึงว่าราคาโรงแรมที่เราไปนอนเนี่ยคืนละเป็นหมื่น
อืม
ซึ่งเราไป
อืม
อืม
ทั้งหมดสามคืนสามหมื่นแล้ว
ใช่
อืม
รวมทั้งหมดสี่วันนะคะ แค่โรงแรมสามหมื่นตัดไปก็เหลือเท่าไหร่แล้วหกหมื่นเนี่ยจะค่าเที่ยวค่า
เออ ค่าตั๋ว
เออ
กินค่าค่าตั๋วจะบอกว่าเราบินกับไทยเวียดเจ็ต
ค่าตั๋วเครื่องบิน ไทยเวียดเจ็ต
อืม
นะคะ จะบอกว่ามันก็คือของเวียดนามอยู่แล้วนะคะเวียดเจ็ต
ใช่สะดวกสบายแน่นอน เห็นไหมเราเปิดประสบการณ์เวียดนามตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินเลยอ่ะ
จริง
อืม
อืม มันคือความปังอ่ะ
ที่สำ ที่สำคัญคือเราเรามีล่ามด้วยใช่ไหมอ่าอย่างเช่นชาลอตเนี่ยพูดเวียดนามไม่ได้เราจะมีคนสื่อสารให้ไหม
พี่แชมป์
ไม่
พี่แชมป์เป็นคนจัดการ
พี่แชมป์ค่ะพี่แชมป์
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีไปคุยภาษาอังกฤษได้แต่ว่าเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวสอนให้ได้นิดนึง
อืม ใช่
สินเจ้าแบบว่า
เห็นว่าตอนนี้
ซินเจ้า
Xin chào เวียดนาม
เออเดี๋ยวสอนน้องๆให้ครับ
เห็นว่าตอนนี้เขามีเมนูอะไรที่กำลังฮิตใน TikTok เวียดนามด้วยใช่ไหมคะพี่แชมป์อืม
โอ้มีเยอะเลยตอนนี้ก็เห็นจะมีเป็นแบบว่าส่วนใหญ่คนจะไปฮิตกินอ่าถ้าเกิดไปโฮจิมินห์อ่ะจะมีเป็นแบบ street food
อื
แล้วตอนนี้ก็จะมี
ม
แล้วพี่จะบอกว่าพี่ไปโฮจิมินห์มาประมาณสามสี่รอบ
เขาเรียกบ้านหมี่ไหมบ้านบ้านบัตรฮะ
แล้ว อ่ะแบนมี แบนมีแบนมี
บันหมี่
บันเบนหมี่
มันมันจะเป็นขนมปังบาเก็ต
ใช่
อ
ของเวียดนามอันนั้นก็
ืม
อร่อย
คือมันมันแบบเป็น signature ของเขาละก็คือจะเป็นแบบขนมปังฝรั่งเศสอันยาวๆแล้วจะทาเป็นเหมือนตับบดจะใส่เครื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก
อืม ค่ะ
ที่หนูกินคือตับเหรอ
อยากกิน
ใช่มันจะมีเป็นตัวทานะจะเป็นตับบด
อ๋อที่หนูกินคือตับบด
ใช่แล้วก็จะมีเป็นใส่หมูแดงใส่ผัก
แฮชแท็กน้องหลอดกินตับ
แล้วก็ไอ้นี่ที่เขาดังๆก็จะมีเฝอแล้วที่สำคัญตอนนี้ใน TikTok ที่เขาแบบมีกระแสกันก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่เป็นแบบไก่
ลูกไก่
เป็นแบบว่าเป็นชิกกี้อ่ะเป็นลูกไก่ตัวเล็กๆ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
ความปัง
ไม่ไม่เป็น street food ที่อยากอยากให้ลอง
อืม เห็นไหมคะ
ลูกไก่
แล้วมีร้านหนึ่งที่ไปกินบ่อยมากทุกครั้งที่พี่ไปพี่ต้องกินคือเป็นร้านหมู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 ย่างหมูย่างถ่านอร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวพาไปกิน
อืม แล้วเขาจะบอกว่า เราที่เห็นที่เราพูดกันไปตั้งแต่ต้นทริปว่าเนี่ยเราจะไปแบบ exclusive คือเราไม่ได้ไปแบบหรูๆอย่างเดียวนะคะทุกคนเราจะพาไปกิน street food ซึ่งแบบว่าไปสัมผัสว่าชาวเวียดนามอ่ะเขากินเขาอยู่กันยังไง เพราะหนูอะไป search หาข้อมูลมาหนูเคยดูสารคดีใช่ไหมทุกคนเขาบอกว่าเวียดนามอ่ะไม่ว่าแบรนด์ไหนอาหารไหนจะไปเปิดอ่ะก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรอด เพราะว่าคนที่นั่นอ่ะเขานิยมกิน street food กัน
แย่ง แย่งหนูดี
อืม
แล้วทุกคน คนทั้งประเทศไม่ยอมกินแบรนด์อย่างนั้น เพราะว่า street food มันอร่อยขนาดนั้นอะทุกคนเพราะฉะนั้นหนูอยากให้ทุกคนไปลองด้วยกันจริงๆนะคะ ไปเปิดประสบการณ์ไปครั้งแรกไปเวียดเออไปเปิดโลกไปเวียดนามครั้งแรกด้วยกัน
เปิดโลก จะบอกว่าเป็นการไปเบิกเนตรด้วยกันค่ะทุกคืน
อ ม
เพราะหลายหลายหลายคนก็ยังไม่เคยหลายหลายคนก็คือยังไม่เคยไปนะคะ
ไปเบิกเนตรกับนางงาม
หรือว่าแบบใครใครเคยไปก็อาจจะแบบว่า ไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงก็คือ
อืม
อืม
ถ้าเราไปกับเราเนี่ยคือทุกคนเหมือนที่บอกค่ะ เก็บกระเป๋าเตรียมตัว
เราไปทัวร์ที่นครโฮจิมินห์อยู่แล้วไปถ่ายรูป
อืม ใช่
อืม
ใส่ชุดเอาใหญ่
รู้เอาแค่ว่าตอนนี้คือเตรียมชุดให้เยอะๆ
เออ
เพราะเราไปกันหลายที่ไม่ใช่แค่ทุกค่นนะคะเรา
ใช
ไปถ่ายรูป
เองก็ต้องเตรียม
และที่สำคัญไปแบบแค่ไปงานอีเวนต์เนี่ยวันที่แปดก็แบบว่าคุ้มสุดฟินแล้ว
ก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว วีวี
นี่
ไอ พี
คือถ้าแบบไปเองอ่ะไม่ได้
อันนี้
วี ไอ พี นะเผลอๆจ่ายแพงกว่าราคา
อืม
ใช่แล้วพี่ณวัฒน์กระซิบมาว่าหลังจากจบงาน
นี้อีก
press conference ตอนเย็นไปดินเนอร์ไปดินเนอร์แบบ
อืม
exclusive
อันนี้ก็เพิ่งรู้
ที่มีแค่เรา
จริงๆจริงๆไปดินเนอร์แบบ
อันนี้ก็เพิ่งรู้
exclusive แล้วแล้วเราคุณลองคิดดูว่านั่งบนโต๊ะรายล้อมไปด้วยอ่านน้องๆสิบคน
อืม
ควีนเทียน
พี่ณวัฒน์ป๊าป๊ามามา
เออ ใช่แล้วอาจจะมีเป็นอดีตมิสแกรนด์เวียดนามปีก่อนๆมาด้วย
โอ้เลิศ
ใช่แล้วแต่ละคนคือเป็นแบบเป็นดารามีชื่อเสียงอยู่ที่เวียดนามนะมิสแกรนด์เวียดนามปีก่อนๆอ่ะ
No, it's okay.
อย่างเช่นสองพันสิบเจ็ดเนอะพี่แวนเนอะเขาก็เป็นดาราที่เวียดนามดัง
อืม
มีคนบอ
มาก
ดัง
กว่า
ใช่
มาก
ขอแอปเงินกู้ เดี๋ยวมาไปยืมมา
ตัวเ
แย่งหนูดี
ดาม
อง
ดีกว่า
หนูรู้แล้วหนูคิดอะไรให้พี่ณวัฒน์ทำนี่
ปล่อยเงินกู้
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 อุ้ยโทษเห็นด้วย
โอ้
เออ
ทำเรื่องกู้กองทุน หรือไม่ก็เหมือนที่บอกค่ะว่าหาตัวแทนด้อมก็ได้
อืม
เชื่อว่าคนในด้อมเขารักกันอยู่แล้วนะคะก็ต้องดูว่าแบบ
มา ใช่อยากให้มากัน
ใครที่เหมาะสมที่จะไปนะคะ ถ้าสมมติว่าแบบเป็นคนไม่มีงบก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ
ใช่รวมเงินกันไป
องแต่องศามันโอเคแล้วเนาะ
อยากกู้เลยทุกคนอยากกู้เลย
อืมต้องอืม
ไปแล้วกลับไม่ได้ทำไมอ่ะ
ทำไมกลับไม่ได้อะ
โดนทิ้งเหรอ เราไม่ทิ้งนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะทุกคน
ไม่ทิ้งใครไว้กลางทางนะคะ
อ๋อ จะบอกว่าตอนนี้เข้าไทยไม่ต้องใช้อะไรนอกจาก Thailand Pass นะคะ Thailand Pass ปุ๊บเนี่ยเข้าปุ๊บก็เข้าได้เลย
ใช่
อื
แค่นั้น
ม
กลับมาประเทศไทยไม่ต้อง quarantine ไม่ต้อง test and go
ไม่ต้อง quarantine ไม่มีอะไรแล้ว
สะดวกสบายก็คือไปกลับ
เชื่อไหมว่า ตอนที่ไปเวียดนามกับป้าใช่ไหมรอบก่อนก็คือหัวหมุนมากเพราะต้องเป็นคนหาที่เที่ยวหา
อืม อืม
อืม
ตั๋วเครื่องบินหาร้านอาหารหาโรงแรมที่มันใกล้กับที่นู่นที่นี่คือปวดหัวคือไม่อยากจะไปแต่ว่ารอบนี้จะบอกว่าใครที่ไม่อยากปวดหัวนะคะ ใครที่ไม่อยากจะฉันฉันไม่ต้องมานั่งคิดเอ้ยทำยังไงดีจะไปที่ไหนดี ตัดไปเลยค่ะเก้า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 นะคะ
อืมแถมไปเที่ยวกับคนที่รักด้วยแบบ
คุ้ม
เออ มันต้องเป็นเออไป
เออ
เห็นไหมนี่รู้ป่ะ
มันสับนะ
คนเวียดนามรอเจอพวกเรากันเยอะมากเลย
จริง
อืม
นะ มีทุกคนเนี่ยมีตำนานหมดเลยพวกเรามีตำนานทุกคนแล้วแฟนคลับที่นู่นน่ะรอต้อนรับพวกเราเยอะมาก
โอ้ย
เหลือแต่แฟนคลับไทยนี่แหละที่จะไปไม่
แล้วไปเจอไม่มันเป็นแบบความยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
ใช่คือตอนที่ประกวด Miss Grand Thailand ทุกคนจะเห็นว่ามีแฟนคลับคนเวียดนามเข้ามาเม้นเยอะมากเพราะเขาแบบเราแบบค่อนข้างที่จะอืม
ใช่มันเยอะมาก
Famous
famous
เอาทีน่า
famous นิดนึง
ทีน่ามา F เร็ว
บอกไปด้วย
ทีน่าต้องพิมพ์นะเก้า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 ทีน่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไปนะ
ทีน่า รับบัตรเครดิตไหมคะแอดมินรับบัตรเครดิตไหมคะ
มาค่ะ
รับไหมคะ
รับไหมครับบัตรเครดิต
เชื่อว่าถ้ารับอ่ะต้องมีคนต้องมีคนไป
ใช
อื่
แน่
ม
แอดมินเร็วตัดสินใจเร็วรับไหม
เร็ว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 
รับบัตรเครดิต
จริงๆเนี่ยเราสามารถเอ่อสร้างให้จ่ายบัตรเครดิตในใน
ในลิงก์อืม
Facebook Facebook ได้ใช่ปะ
หนูว่าได้นะ
มีผ่อนไหมครับ
เห็น เพราะว่าวันนั้นเห็นพี่วัดบอกว่าจ่ายจ่ายบัตรเครดิตก็ได้
ไม่ เออใช่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แอดมินตอบหน่อย
เดี๋ยวให้แอดมินไปตอบนะครับหรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะครับ
แต่แต่สำหรับพี่พี่คิดว่าคุ้มมากเพราะว่าปกติเนี่ยพี่ไม่ได้ให้เด็กๆคนอื่นเนี่ยคือปกติพี่จะกันคนอื่นออกไปข้างนอกเลย
จริง ใช่
แต่ทริปนี้ทั้งทริปเนี่ยทุกคนเนี่ยจะติดตามน้องไปเสมือนเป็นทีมงานในกองประกวดทุกครั้งได้เข้าหลังเวทีดูน้องเตรียมตัวหรือนู่นนี่นั่นนะคะทุกอย่างคือ Exclusive มาก
มาเถอะ
อืม
รออะไรเก้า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 
เก้า
เก้า
เก้าเก้า
ห้าตัว
เก้าห้าตัว
เก้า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 สาธุ
อ่ะพิมพ์พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อยครับ
พิมพ์มาก่อนแล้วค่อยหาวิธีจ่ายเอง
พิมพ์มาก่อน พิมพ์มาก่อนเก้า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 สวัสดีครับคุณภาวินีคุณภาวินีไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
อืม อุ้ยคุณภาวินีสวัสดีค่ะ
คุณภาวินีไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
คุณภาวินีไปไหมคะ หนูจำคุณภาวินีได้ตั้งแต่ก่อนหนูประกวดเองค่ะ หนูชอบเข้ามาช่วยบอสไล่
ผ่อนไหมเห็นป่ะมีแต่คนถามว่าผ่อนได้ไหมคะ
เอาเร็วๆตอนนี้น้องๆฝึกฝึกพูดภาษาเวียดนามกันใหญ่
มีแต่คนบอกจะผ่อนได้ไหม
เอางี้
แล้วนะครับตอนนี้
ถ้าผ่อนได้ไปไหมไปได้กดหนึ่งมา
อืม
เออ
หรือไม่อย่างนี้พิมพ์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินตอบว่าผ่อนได้ไหมถ้าผ่อนได้คือ
ใช่
เออ
จ่ายเลยแต่พิมพ์ไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโปรโมชั่นนี้หายไม่รู้ด้วยนะ
คิดว่าน่าจะผ่อนได้นะ
อืม
น่าจะได้นะ
ผ่อนได้
เพราะปกติน่าจะผ่อนได้
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถขายเลยค่ะแล้วก็ไปอยู่ <laughs> ขายเลยแล้วก็ไปอยู่เวียดนาม
เออ ขายเลยค่ะ
ใช่สี่วันนี้ถือว่าคุ้มมากอืม
ไปด้วยกัน ความเครียดในประเทศไทยมันเยอะแล้วเราเอาออกไปข้างนอกเพื่อไปแบบ ไปผ่อนคลายกันดีกว่า
จะบอกว่านี่คือครั้งแรกมั้งที่ว่าเป็นการแบบไปเที่ยวหลังจากโควิดเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดคือไม่ได้เที่ยว่เลยนี่
อืมใช
ใช
จะเป็นทริป่แรกนะรู้สึกว่าเป็นทริปแรก
อืมเราไปเที่ยวกับ
อยากให้ไปด้วยกันนะคะกลับมาเหลือไตข้างเดียวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปขายด้วย
ขายไตก็ได้นะคะทุกคน
ขายเครื่องในต้องเข้า
ดูแต่ละคน
อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะกู้ธนาคารยังพอได้อยู่
เก้าเก้าเก้าแล้วค่ะน้ำพริก
คือราคาน้ำพริกที่รัก
อันนี้อีกสองตัวครับเพิ่มเก้าอีกสองตัวนะครับ
ขอเก้าอีกสองตัวนะคะ
รอเงินฮะหมายหมายความว่า
อ่ะซี เอฟซี เอฟ มาก่อน ซี เอฟ มาก่อน
ซี เอฟ มาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อุ้ยพี่วัดมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บอสมาแล้วบอสมาแล้ว
กำลังตั้งใจทำงานค่ะ
from Indonesia
พิมพ์มาก่อนนะคะเก้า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 
อ้าวบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
เออ Selamat pagi Xin chào เวียดนาม
Xin chào เวียดนาม
Xin chào tôi tên là
เวียดนาม
อายุต่ำกว่าสิบแปดไปได้ไหม
ลาลา
Tôi tên là ชาลอต
tôi tên là ชาลอตนะคะ
ไปได้ค่ะไปไปได้ทุกอายุถ้ามีเงิน
ไปได้ไม่ต้องห่วง
Tôi là người Thái.
ขึ้นเครื่องบินแบบ
ใช่ตอนหลังเงยฉายแกม
ใช
company
เอิญ
่
ได้
Em yêu Việt Nam
Em yêu Việt Nam.
อืม
Em yêu เวียดนาม
Em yêu Việt Nam แปลว่าฉันรัก
อืม
Cảm ơn นะ
ที่
เวียดนาม
Cảm
ทำงาน
Cảm ơn
ơn
Cảm ơn ขอบคุณ
ขอบคุณ Cảm ơn ขอบคุณ
ขอบคุณ
กี่โมงแล้วนะเอ้ย
อย่างเงียบอย่างเงียบ
เร็วเร็วเร็วครับ
อ่ะอ่ะมาเร็ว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 เอฟเข้ามาเลยไม่ต้องคิดเยอะ
อย่างเงียบ เร็ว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 มาครับ ซี เอฟ มาเก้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 า
ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่ง
อ่ะย้ำโปรโมชั่นย้ำกิจกรรมว่าเรามีอะไรบ้าง
นะอ่ะโปรโมชั่นนะคะราคานะคะ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บาทนะคะอันนี้คือต้องเป็นเขาเรียกว่าแชร์ห้องกับอีกคนนึงนะคะเหมือนเราแชร์กันแต่ถ้าแบบว่าใครที่อยากจะนอนคนเดียวนะคะอยากเขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวนะคะ
อืม
อยากบอกว่าโอเคตอนนั้นคืออยากจะเปิด อี ดี เอ็ม ฟังคนเดียวในห้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะคะ
พันบาทอืม
พูดอย่างนี้มันจะดูเลขเยอะ งั้นเป็น หนึ่งสองห้าศูนย์สามตัวแล้วกันนะคะ
เออ
เออ
แล้วก็ราคานี้ไปกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตหนึ่งได้พักโรงแรมสุดหรูโรงแรมห้าดาว
คืนคืนละเป็นหมื่น
คืนละเป็นหมื่นพร้อมกับทานอาหารสุดพิเศษเข้าไปชม Press Conference with Miss Grand เวียดนาม
แบบ
อืม
เป็นแบบวีวี
วีไอพี
ไอ พี แล้วพวกเราทั้งสิบคนนะคะจะไปร่วมเดินแบบด้วยภายในงานก็จะมี Queen เทียน Miss Grand International มาร่วมงานแล้วก็จะมีแบบว่า
โอ้
Miss Grand เวียดนามปีก่อนๆมาด้วยหลังจบปุ๊บเราก็ยังไม่พอค่ะเราจะพาทุกคนไปนั่งทานข้าวด้วยกัน ไปกินข้าวแบบ exclusive มีนางงาม Miss Grand สิบคนมีพี่ณวัฒน์มีหม่ามีเทเลซ่า
อืม อืม
แล้วก็มีควีนเทียนแล้วก็มีมิสแกรนด์เวียดนามปีก่อนๆซึ่งบางคนเป็นดาราดังของเวียดนามด้วย
โอ้โห ใช
ใช
เจอทั้ง่นางงามเจอทั้งดาราอืม
่
นอกจากนี้คือยังมีของขวัญก็คือของขวัญพิเศษสำหรับคนที่ไปเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตกับเสื้อยืด
อืม
ลายนางงามที่เราชอบสองคนนะคะ
อืม
ก็คือสองคนเนี่ยอยู่บนเสื้อแล้วไม่สามารถมากกว่านี้แล้วนะคะ
ใส่
อืม
แล้วก็
ไปเที่ยวที่นู่นได้เลย
ใช
ใช่ให้รู้ไปเลยว่าฉันมาเพราะคนนี้นะ
่
เออ
เออ
อืมฉันรักคนนี้สุดหัวใจเซ็นสดๆตรงนั้นเลย
แล้วก็จับเซ็นเลย
เออเรียกได้ว่าบอกรักนางงามต่อหน้าตรงๆไปเลย
ให้รู้เลยว่าแบบอืมฉันรักเธอนะ
เออคุณ
ไม่เราที่สำคัญเสื้อเนี้ยเราไม่ทำขายนะ
ไม่ขาย
เราทำให้เฉพาะคนที่ไปทริป
ไม่ขายนะคะ
แค่เฉพาะทริปนี้
เท่านั้น
Exclusive ทริปนี้เท่านั้นนะคะ
เออ
แล้วก็ไม่น่าจะมีอีกแล้วแหละ น่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการ Exclusive Trip ที่จะไปเวียดนามกับพวกเราสิบ
อืม
คนแค่ หกถึงเก้า นี้นะคะอาจจะแบบไม่ได้ไปที่อื่นแล้ว
มันคุ้มมากอืม
และถ้าจะเจอพวกเราครบ สิบ คนเนี่ยจะบอกว่ายากแล้วนะ เพราะหลังจากนี้คือทุกคนคือมีงานแบบเยอะกันมาก แล้วก็คงไม่มีเวลาตรงกันไปเที่ยวด้วยกัน
อืม ใช่ ไม่ต้องไปวิ่งตามแบบว่าแบบว่าไปตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมันเจอยากแล้วมันเจอลำบากด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันก็แป๊บๆเดียวแต่อันเนี้ยอยู่ด้วยกันสี่วันสามคืนยาวๆกินนอนด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปเลย
ตามตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย คือนอนกินเที่ยวอะไรด้วยกันหมดเลย
อ่า ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ
ขโมยวัวแม่ไปขายเป็น
เก้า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  เลขเลขสวยด้วยเลขมงคล
ใช่
ใคร ซี เอฟ นะขอให้ถูกรางวัลงวดต่อไป
รอดูปาฏิหาริย์อยู่นะ
มีคนบอกว่า
ขโมยวัวแม่ไปขายแป๊บ
ขโมยวัวแม่ไปขาย
อุ้ยอย่าเดี๋ยวแม่ตีนะ
เอ็นดู
ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนไม่ได
อ่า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 
้
อยากไป